ตำนานเล่าว่าทุกพันปีจะมีแสงแห่งเมตตาส่องลงสู่หุบเหว และอสุรกายผู้มีจิตบริสุทธิ์เพียงเสี้ยวหนึ่ง อาจได้เห็นประตูนิพพานเปิดออกเพียงครู่ ตำนานนิรยออสุรกาย ใต้พื้นพิภพอันมืดมิด มีดินแดนที่ไม่มีมนุษย์ใดกล้ากล่าวถึง นิรยออสุรกาย ที่นั่นเปลวไฟไม่เคยดับ เสียงครวญไม่เคยเงียบ เหล่าอสูรผู้ถูกสาปให้เฝ้าทุกข์ชั่วนิรันดร์เดินวนอยู่ในหลุมไฟแห่งบาป กายพวกมันสูงใหญ่ ดวงตาแดงฉาน ลมหายใจกลายเป็นควันกำมะถัน แต่ในห้วงลึกของหัวใจยังมีสิ่งหนึ่งไม่ถูกเผาผลาญ คือความปรารถนาจะไถ่บาป บางตนยอมรับชะตา บางตนพยายามหลุดพ้น ตำนานเล่าว่าทุกพันปีจะมีแสงแห่งเมตตาส่องลงสู่หุบเหว และอสุรกายผู้มีจิตบริสุทธิ์เพียงเสี้ยวหนึ่ง อาจได้เห็นประตูนิพพานเปิดออกเพียงครู่ ก่อนดับวูบไปพร้อมเสียงไฟลั่นสะเทือนใต้พิภพ
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง 100 ถึง 300 รับโบนัสเพิ่มทันที 50% เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ 10 เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ @789steps.